ที่เปลี่ยนก็เพื่อให้เพลงมันดีขึ้น สนุกมากขึ้น มันมากกว่าเดิม อยากให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมกับความสนุกครั้งใหม่ กับคอนเสิร์ตสุดพิเศษ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี ของพวกเรา เพียงย้ายจากระบบเติมเงินมาเป็น AIS สามจี แบบรายเดือนนะครับ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษ ชามใหญ่ขึ้น ลูกชิ้นเยอะขึ้นเส้นเยอะขึ้นเกี๊ยวเยอะขึ้น
ฮะ ฮะ เฮ้ย ไม่ใช่พิเศษแบบนั้น
เอาใหม่เอาใหม่ แค่กล้าที่จะเปลี่ยนจากระบบเติมเงินมาเป็น AIS สามจี แบบรายเดือน มันดียังไง ลดค่าบริการรายเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับสิทธิ์ Serenade เก๋ๆ ซื้อเครื่องราคาพิเศษกับ AIS Super Deal ลดเวอร์
แถมเวอร์
คุ้มฟุดฟุดก็เท่านี้เลยครับที่อยากจะบอกครับ แล้วเจอกันครับเพื่อนๆชาว AIS แล้วแล้วก็ยังไม่กลับนอนแล้วก็นอนไม่หลับถึงเวลาเช้าแต่คือถึงเย็นแล้วคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไปเหลือใคร โอ้คนมันขึ้นมาสั่นมองเธอแล้วใจหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้เอาจริงๆฉันยังไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป